สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐยาเจริญพันธ์ ประธานหลักสูตรคหกรรมศาสตร์ นักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรจะได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต ในหลักสูตรก็จะเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วยกิตนะในการเรียนสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นี้นะคะ ก็จะได้รับความรู้ทางด้านอาหารและโภชนาการ งานประดิษฐ์ งานการจัดดอกไม้ งานการแกะสลัก แล้วก็งานวิจัยทางด้านคหกรรมศาสตร์ ตลอดจนการพัฒนางานทางด้านคหกรรมศาสตร์ ขณะที่เรียนนักศึกษาก็จะ ฝึกทักษะในด้านต่างๆ แล้วก็นำความรู้ไปจัดกิจกรรมในชุมชน ตลอดจนเผยแพร่ความรู้ในคณะวิทยาศาสตร์ หลังจากเรียนในรายวิชาต่างๆแล้ว นักศึกษาก็จะต้องฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนี้ นักศึกษาก็จะได้รับการที่โรงพยาบาล นะในแผนกโภชนาการ แล้วก็โรงแรมนะคะในส่วนของงานการจัดทางด้านบริการอาหารและเครื่องดื่ม จากทักษะ ต่างๆที่นักศึกษาได้เรียนในหลักสูตร นักศึกษาก็จะรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะคะ เก็บรวบรวม ในรูปของแฟ้มผลงานหรือ portfolio หลังจากจบหลักสูตรแล้วก็จะต้องเสนอแฟ้มหรือ portfolio นี้กับ กรรมการประจำสาขาเพื่อประเมินในการจบนะในด้านสุขภาพในด้านความรู้โดยรวมของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นะคะ หลักสูตรนี้เมื่อผู้เรียนเรียนแล้วก็จะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะที่เช่นพ่อครัวแม่ครัวหรือเชฟในการปรุงอาหาร นักโภชนาการนะคะนักสาธิตอาหารนะนักกำหนดอาหาร รวมทั้ง ใน การทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในด้านต่างๆที่ ผู้เรียนได้เรียนไปนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจนะคะอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเว็บไซต์ของภาควิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะหรือของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นะคะถ้าหากต้องการทราบรายละเอียดอื่นๆก็สามารถโทรศัพท์ สอบถามได้ที่สาขาวิชาค่ะ